มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนิงปณิตาพูดแล้วแบบนี้หลังอดีตสามีโทรหากลางรายการสด จากประเด็นที่หลายคนตกใจนะคะ เมื่อจินจรินโทรหาหนิงปณิตา ทางด้านธัญญาเองเอาโทรศัพท์ไปคุย ล่าสุดค่ะ สาวหนิงเองได้เปิดใจ บอกว่าเป็นรายการสด แต่ตนเข้าใจว่าน่าจะอัดเทปดีเลย์อะไรอย่างเงี้ย พี่ย่าบอกพี่รับเอง เขาบอกว่าเขาฟังรายการอยู่และบอกว่าผมอยู่บ้านพี่นะ หนิงก็เลยบอกว่ากรุณาให้เกียรติคนที่คุณคุยด้วยนะ จริงๆคุณจีนเองกับพี่ธัญญาเขาก็สนิทกันอยู่แล้วกับทางบ้านพี่เป๊กสัญชัย ถามว่าประโยคที่ตนพูดก้ำกึ่งว่าหมายถึงอะไรหรือไม่ต้องพูดอย่างนี้ หนิงกับจีนจะคุยกันแค่เรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวกับนิรินอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ถ้าเขาเองหรือว่าเราจะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เราต้องไม่ทำสิ่งที่เกิดปัญหาเดิมๆซ้ำๆ หนิงไม่อยากตกเป็นเป้าหรือเป็นมือที่สามของใคร หนิงไม่อยากให้ใครมาคิดว่าหนิงยังอาลัยอาวรณ์พัวพันกันยังอะไรแบบนี้ หนิงก็ชัดเจน แต่คุณก็ต้องให้เกียรติคนของคุณที่กำลังคุยอยู่ด้วย ถามว่าเคยเจอคนของเขาไหม ก็หลายคน เอาจริงๆไม่รู้ว่าคนไหนอะนึกออกไหม เราเลยไม่รู้ว่าคนไหนตัวจริง ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แยกกันอยู่พักใหญ่แล้ว ถ้าว่างก็สามารถมาเจอลูกได้ตลอด แต่ต้องแจ้งคนของเขาก่อน ใจเขาใจเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ